บรรยากาศใกล้ค่ำนะครับของวันที่หกกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบหกบุญผะเหวดวัดผาสุกครับพี่น้อง
ชาวชุมชนวัดผาสุการามนะครับ นะครับวัดผาสุการามต้อนรับพี่น้องใจท่านนะครับ ประธานชุมชนต้นแต่นะครับ พ่อชูศักดิ์ชัยชนะพยาธิกรวัดผาสุการามคุณพ่อสำราญวาจาดีกรรมการจัดงานนะครับ ท่านนี้จิตอาสาแน่นอนนะครับอดีตท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีครับท่านเกริกชัยผ่องแผ้วนะครับวิทยากรวัดผาสุการาม ดูแลพี่น้องชุมชนวัดผาสุการามด้วยดีตลอดมา คุณแม่หนูพินโพธิสาขาสมาชิกสภาเทศบาลตำบลวารินชำราบกรรมการที่ปรึกษานะครับ และท่านหนึ่งนะครับ นางสาวใจยาวาจาดีกรรมการที่ปรึกษาครับ เราได้รับเกียรติอย่างสูง จากท่านประธานในพิธีครับ ท่านนายอำเภอวารินชำราบ ครับกล่าวเปิดงานขอกราบเรียนเชิญครับ
กราบ นมัสการพระเดชพระคุณเจ้า พระโทเกษตร รัตโนบลเจ้าวาดวัดผาสุการามแห่งนี้ แล้วก็ คณะกรรมการทั้งหลาย โดยเฉพาะท่านอดีตรองผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี ท่าน ชัยผ่องแผ้วนะครับ วันนี้ก็มาพบกัน กับพ่อแม่พี่น้องเพื่อนพ้องน้องพี่มิตรรักแฟนเพลงหมอลำทุกคนทุกท่านเป็นครั้งที่สองครับ ที่มิตรรักแฟนเพลงเพื่อนพ้องน้องพี่ทั้งหลาย จะได้มีความสุขสนุกสนานด้วยศิลปินหมอลำใจเกินร้อย กลับไปครั้งนี้ก็จะใจเกินล้าน นะครับเพราะว่าด้วยแรงใจแรงเชียร์ กับพ่อแม่พี่น้องชาววารินและก็ใกล้เคียงรวมถึงต่างจังหวัดด้วยครับขอเปิดงานการกุศล ในค่ำคืนนี้ณบัดนี้ขอบคุณครับ
ของดีที่วารินนี้คือถิ่นพญาเทียนบุญหลายจึงได้มาเยี่ยมเยียนเทศกาลงานเข้าพรรษา ชาวเมืองวารินชำราบชวนน้อมกราบหลวงปู่ชา พระอาจารย์วิปัสสนา น้องป่าพงคือดงธรรม วัดป่านานาชาริน ลูกหลานอยู่ในธรรมในศีล ฮักท้องถิ่นแผ่นดิน งาม น้ำโจกเอ๋ย โอ้ฮะโอ้โอ้ฮะโอ้ เออสวนยา เออนามระบือเชื่อสรรพสิ่งที่ประสงค์วีรกรรมช่วยทำรงคงเกียรติมันทหารไทยกรุงเทพมาอุบล จนกลายสถานไฟ เหมือนมหาวิทยา วารินเอ๋ย น้ำโจกเอ๋ย โอ้ฮะโอ้โอ้ฮะโอ้ เออสวนยา เอ๋ย พระวัดผาสุการามพุทธศิลป์แสนงดงามสวยพิสุทธิ์แห่งพุทธองค์ค่ายทหารนามระบือเชื่อสรรพสิ่งที่ประสงค์เป็นทหารไทยกรุงเทพมาอุบลวิทยาลัยอุบลราชธานี รถมาเมืองวารินเป็นตำนานแหล่งของดีมเหสักปปักมณีคือเจ้าพ่อ ลือคำหาน โอ้
ดุจนางฟ้าจากสวงสวรรค์ครับพี่น้องครับตบมือดังๆนะครับพี่น้องครับ
ไผอยู่ยังก็มีแต่ความสุขทุกบ่มีมาผ่านฟ้านิบัติเมืองฟ้า ปูปลากุ้งหอยหน้า เลียบฟัง เลียบฟังคนหลังมาจากจนคนได้เห็นหน้า ลมพัดกาตะเวนอ่อนสีแสดยามเมื่อแลงอ่อนเสียงหมูสากุนาห้องของกินมีมีมาหลายหลากธรรมชาติแต่งไว้ให้เฮาได้อยู่กินบ่ได้สิ้นทุกอย่างพอมีประเพณีดั้งเดิม ต่อเติมเสริมสร้าง
ถ่ายทอดไปทั่วโลกนะครับขณะนี้
วัฒนธรรมบ่มีวันสูญสิ้น วัฒนธรรมบ่มีวันสูญสิ้น คู่ธานินถิ่นอีสานตลอดมา ประเพณีสุดสวยงามตา ดีล้ำบุญกฐินผ้าป่าอยู่บ่อนใดก็ลงมาเอาบุญบ้านเฮา เดือนสี่บุญพระเวสสันดรเป็นตาอ่อนซ้อนแห่กันลอนยามแลง เบิดคุ้มไตจะเสียงกลองเสียงแซง คุ้มวังบาทกับพากันฟ้อนแยง คุ้มเหนือกับมาแหงจักเสียงแคนเสียงพิณ ยนต์ยินประเพณีเดือนห้าเย็นชื่นอุราบุญมหาสงกรานต์ โฮมตุ่มหมู่เฮาลูกหลาน ขอพรผู้เฒ่านำบ้านฟังสุขสำราญทั่วสถานถิ่นแดน เดือนหกมาเอาบุญบั้งไฟ ผาแดงนางไอเต่าใส่ห้องขบวน เบิ่งหุ่นใดแซวงามเป็นตามวน บังไฟบ่ขึ้นเขาแห่งพากันมวยตากะเฮเสสวนหัวเท่ากันลงตรงบ่ มีลมประเพณีแต่เก่า แต่เก่าอันนี้เพียงแต่เว้าย่อขึ้นว่าก่อนขอ สองไปนาอารามเมืองหุงไผกะหมายมาดมุ่งอีสานให้หุงเฮืองบ่สร้างเรื่องเครื่องเหตุกระทำผิดเศรษฐกิจความดีที่อีสานเฮานี่สามัคคีไว้มีน้ำใจปันแบ่งอย่าได้แหนงในหน้าสนสันบ่แบ่งกันเว้าสำนีสากรน้องกลอนตอนใดมันผิดไป โปรดอภัยเยี่ยมบาง
งามหลายพี่น้องงามหลาย ยังเป็นโสดนะครับขวามือสุดผมนี่ยังเป็นโสด สดสดนะครับพี่น้องครับ
สวัสดีครับผมบอยสิริชัยครับ ถ้าพูดถึงคณะหมอลำใจเกินร้อยทุกท่านจะนึกถึงสิ่งใดครับ
สวัสดีครับ